ขอบคุณครับเราไม่ใช่
ฝากพูดดังหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
จ้า เอาไปจ้า
พร้อมไหม
เอาอิงเอากันดิเอาอิงฟ้าครับวันนี้มาร่วมงานแฟนคลับหนาแน่นเหมือนเดิมความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ทาง Burberry เชิญเรามาด้วยอะไรเงี้ย เพราะหนูก็เป็นคนชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาเจอแบบแฟนคลับก็ happy ค่ะวันนี้
มาร้องเพลงด้วยเนาะวันนี้
ใช่ค่ะ
เออ
ว่ากำลังใจล้นหลามทุกครั้งเลยเนาะ
ก็แฟนคลับน่ารักด้วยค่ะ ใช่
อิงฟ้าเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตใหญ่ของเรามาเป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ต
ก็ถือว่า คอมพลีท แล้วนะคะ เพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างก็คือเกินคาดมาก ๆ ทั้งเรื่องของจำนวนคนโชว์ต่าง ๆ ด้วยระยะเวลาในการซ้อมสั้น ๆ แต่มันออกมาดีมาก ๆ อะไร
อืม
ใช่ หลาย ๆ คนก็ยัง move on จากคอนเสิร์ตไม่ได้ เราก็ยัง move on ไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เป็นความทรงจำที่ดีมาก ๆ ค่ะ
เรียกว่าเป็นการเติมเต็มความฝันของเราแบบสุดๆแล้วใช่ไหมอิงฟ้า
สุดแล้วค่ะ ถือว่า คอมพลีท ที่สุดเลย
เออ
กำลังใจที่แบบโอ้โหแฟนคลับก็คือเต็มฮอลตั้งแต่ขายบัตรหมดอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ๆ
ยังไงบ้าง
ตอนแรกเท่าที่ทราบคือเรานึกว่าแบบจำนวนแบบคนน่าจะไม่ประมาณสัก 1,000 อะไรเงี้ย แต่คือมันน่าเมื่อวันที่มาคอนเสิร์ตน่าจะประมาณจำนวนประมาณเกือบ 5,000 คนใช่ ซึ่งเยอะมากๆ จนแบบต้องเปิดฮอลล์ข้างนอกเพิ่มบัตรต่างหากอะไรเงี้ย ก็ดีใจจนแบบไม่รู้จะพูดยังไง คือเหมือนสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็คือหายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าตอนที่ซ้อมก็ซ้อมหนักมากๆจริงๆ
พอเห็น feedback ดีขนาดนี้คุยกับผู้ใหญ่บ้างไหมครับว่าแบบอาจจะมีแบบ อีกรอบนึงอีกอะไรเงี้ยมีไหม
อ๋อ
ม
ติดใจ
อาจีจะค่ะ เพราะแต่ว่าอาจจะต้องดูหลังจากที่กลับมาจาก
อืม
อินโดแล้วใช่ค่ะ
อย่าง moment วันนั้นเราเสียน้ำตาแบบความปลื้มปิติเยอะมากเลยหลาย moment มี moment ไหนบ้างคะ
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ต Bipolar ก็ได้ค่ะ แบบว่าร้องไห้แล้วก็มาเต้น เต้นแล้วก็ร้องไห้ จริงๆชอบประทับใจทุกช็อตเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราได้ให้ความสำคัญไล่เรียงมาตั้งแต่ตัวเราเอง ครอบครัว น้องๆมิสแกรนด์ แล้วก็ทางบอสณวัฒน์รวมถึงแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือชอบทุก moment เลย
สานฝันให้คุณแม่ด้วย
ด้วยค่ะ แล้วคุณแม่เขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมี moment แบบได้อยู่ในคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ย เพราะเขาก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นความทรงจำที่ตัวคุณแม่เองก็ชอบมากๆ
แม่ก็หายป่วยทันเนาะในที่สุด
กำลังใจดีค่ะ กำลังใจดี เพราะว่าแฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้แม่เยอะมากอะไรเงี้ย แบบว่าหนูก็พูดว่าถ้าแม่ไม่หายก็คือไม่ให้ขึ้นเวทีอะไรเงี้ย ก็เขาก็ พูฟตัวเองขึ้นมาได้ค่ะ
อย่างตอนนี้อาการคุณแม่เป็นไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้สดใสขึ้นเยอะมากๆ หลังจากกลับคอนเสิร์ตแม่ก็ alert เลยค่ะ แบบสดใสเหมือนเป็นอีกคนนึงเลย น่าจะ เจอแบบช็อตประทับใจไปเยอะด้วยอะไรเงี้ย ปกติคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าแบบแฟนคลับเราเยอะมากแค่ไหน จนวันนั้นเหมือนเขาได้เห็นเองอะไรเงี้ยค่ะ
มีการพูดถึงคุณพ่อด้วยเอ
ใช่
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนั้น
ก็ โอ้โฮตอนอยู่บนเวที <chuckles>
เออ
ก็ยังตอนแรกก็ยังพูดกับทีมงานอยู่ว่าแบบ เพลงนี้เป็นเพลงที่มันโหดมากสำหรับหนูเพราะปกติจะไม่ฟังเลยอะไรเงี้ยเพราะเราแบบเราจะ move on ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เอามาร้องบนคอนเสิร์ตก็ แฟนคลับช่วยร้องด้วยก็จบเพลงจบโชว์ไปก็ ปกติเวลาเราร้องเพลงต่างๆตอนเด็กตอนช่วงที่เขายังอยู่ก็คือเขาจะอยู่ข้างๆเวทีตลอดแต่เหมือนวันนั้นก็คือได้อยู่กลางเวทีเลยแบบที่จอขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แบบ ดีใจเหมือนได้ก็คิดว่าเขาก็น่าจะภูมิใจเหมือนกันใช่ค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นเราอยากให้คุณพ่อแบบรับรู้ถึงเขาจริงๆใช่ไหม
ใช่ๆแต่คิดว่าหนูก็รู้สึกว่าเขาก็รับรู้ได้ใช่ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งไฮไลท์เนาะของรางวัลแบบแฟนคลับเปย์สุดๆ Rolex ยังไงคะ
อ๋อ คือจริงๆถ้าแฟนคลับที่แบบติดตามมาก็จะรู้ว่าจริงๆหนูอะก็เป็นคนชอบของแบรนด์เนมแต่ว่าเราจะเป็นคนที่เหมือนแบบคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนาฬิกา Rolex ก็เป็นนาฬิกาแบบแบรนด์ที่หนูชอบอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาแบบไปคุยกันหลังบ้านยังไงอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบอยากซื้อเรือนนี้ให้ซึ่งก็เป็นเรือนที่เราแบบอยากได้อยู่ใช่ค่ะก็ดีใจมากๆแล้วเขา
ดีใจ
ใช้เวลาในการแบบ donate กันแค่ประมาณ3วัน
โอ
ใช่ใช่ค่ะเราก็แบบช็อกแบบโอ้โฮ
้
ราคาพอจะบอกได้ไหมอิงฟ้าประมาณเท่าไรล้าน
โอ้ไม่ถึงค่ะน่าจะประมาณ เกือบ
เกือบ
300,000ประมาณเนี้ยใช่ค่ะ
แต่มันก็เป็นเรือนที่เราอยากได้
แต่ก็ว้าวสำหรับเราเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะก็เหมือนเป็นของขวัญแบบจากแฟนคลับเนื่องในวันคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ย
เราตะหงิดมาก่อนไหมครับว่าแบบว่า
จะต้องมีแบบนี้มาเซอร์ไพรส์ฉันหรือเปล่า
มันจะมีแบบมาเซอร์ไพรส์
จริงๆก็แอบทราบว่าเราก็อยู่ในด้อมด้วยอะไรเงี้ยทุกด้อมแอบทราบว่าแบบจะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่าตัวเราเองเราก็อยากเก็บไว้แบบไม่อ่านดีกว่าไม่ดูดีกว่าว่าคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ก็ไม่ช่วงเวลาที่ซ้อมก็แทบจะ ไม่ค่อยได้แบบเข้าไปดูด้วยอะไรเงี้ย
แบบนี้แฟนต้องทำการบ้านเยอะขึ้นไหมคะว่าเหลืออะไรอีกที่อิงฟ้าอยากได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แบบไม่ทราบเหมือนกัน
ไอ้อันนี้ถือว่าเปย์หนักสุดไหมหรือว่ามีเปย์หนักกว่านี้อีก
หรือว่าเปย์หนักกว่านี้เยอะไปแล้วพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยคะ
ถ้าเยอะที่สุดน่าจะเป็นตอนช่วงประกวดค่ะที่จะเป็นหลังจากจบ การประกวดเสร็จก็เป็นแบบทองคำแท่งอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะเยอะที่สุด ใช่
เรียกว่าแฟนคลับเป็นแบบแม่บุญทุ่มพ่อบุญทุ่มเนาะใช่ไหม
เขาเรียกว่าเป็นด้อมมหาราณีด้อมเศรษฐีดูไบ
เอ
โอ
<chuckles>
อ้
เปย์จริง
ค่ะ
ยังไงความรู้สึกตอนที่เราได้รับนาฬิกาวันนั้นเราตื้นตันหรือแบบ ยังไงบ้างครับซึ้งยังไง
ก็เหมือนแบบเป็นเขาก็เป็นทุกอย่างให้เราแล้วเหมือนกันจริงๆนะคะจริงๆก็ยังแอบงงอยู่ว่าเอ๊ะเขารู้ได้ไงว่าเราแบบอยากได้อะไรเงี้ยเพราะเราก็มี plan ที่จะแบบจะซื้อเก็บสะสมไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เซอร์ไพรส์ดีใจค่ะดีใจที่แบบแฟนคลับก็รู้ใจเราด้วยใช่ค่ะ
แบบนี้สิ่งที่เราจะตอบแทนแฟนคลับได้คือเราจะยังไงคะเต็มที่กับการทำงานทุกอย่างเลยไหม
ก็พยายามจะบอกเสมอว่าเราพยายามที่จะเป็นอิงฟ้าแบบมหาชนที่เขาแบบ ดูเราแล้วเขามีความสุขอะไรเงี้ยแบบ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดของเราอะไรเงี้ยผลิตผลงานดีๆออกมาให้เขาได้ชื่นชมให้เขาได้แบบไม่ใช่แค่ตัวเราหรือว่าคนในครอบครัวเราภูมิใจแต่ว่าแบบอยากให้แฟนคลับภูมิใจด้วย
อีกหนึ่งเรื่องพี่ณวัฒน์เพิ่งโพสต์ว่าเตรียมเป็น ทำงานพรีเซนเตอร์ร่วมกับพระเอกดัง
อ๋อ
อันนี้เราจะได้รู้เมื่อไหร่ยังไงคะ
อันนี้หนูยังไม่ทราบเหมือนกันใช่ค่ะยังไม่ทราบเรื่องรายละเอียดตัวสินค้าอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้แบบโอ้โฮมันเยอะมาก
งานเยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะที่ติดต่อเข้ามา
แต่รู้ไหมคะว่าพระเอกคนนั้นคือใคร
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบเหมือนกัน
เออ
แอบมีลุ้นอยู่ค่ะว่าจะใช่หรือเปล่า
เออเป็นที่เรา
เป็นที่เราชอบเหรอใช่ไหม
ชื่นชอบหรือยังไงเอ่ย
หนูว่าก็น่าจะ <chuckles> น่าจะใช่นะเพราะว่าบอสเขาก็ไม่ยอมบอกว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นคนที่เราแบบปลื้มๆอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อิงฟ้าจริงๆตั้งแต่ประกวดเสร็จจนถึงตอนเนี้ยพรีเซนเตอร์ประมาณกี่ตัว ได้นับไหมลองเคยนับไหม
น่าจะประมาณตอนนี้15ค่ะ
ปังมาก
เออแล้วอย่างนี้เราเอาเวลาไปเตรียมตัวที่จะประกวด ยังไงอะ
กันยาค่ะแล้วก็ตอนนี้ได้ดู
เออ
plan ต่างๆของการซ้อมอะไรเงี้ยเดือนกันยาก็จะเป็นซ้อมเดินแล้วก็เรื่องภาษาล้วนๆเลยใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆในทุกๆวันหนูก็เหมือนว่าเราได้ฝึกตัวเองอยู่แล้วในการออกงานงานต่างๆที่แบบ เข้ามาตั้งแต่หลังได้รับตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเราได้ฝึกตัวเองให้แบบเป็นมืออาชีพในทุกๆเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เหลือแค่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ performance ที่มันต้องแบบแน่นจริงๆก็ใช้เวลา1เดือนก่อนที่จะไปอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็จะไม่ลดใช่ไหมฮะไม่ลดงาน
รับงานได้เหมือนเดิมรับงานแน่นเหมือนเดิม
<chuckles> ยังรับงานได้ยังมาอีก
แต่เท่าที่ดูในตารางกันยาก็คือยังเห็นแค่ตารางเรียนอย่างเดียวค่ะยังไม่เห็นตารางงาน
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อิงฟ้า